ดูสิเค้กอยู่ในตู้เยอะมากเลยนะดูอันนี้อะไรเนี่ยเค้กช็อกโกแลตแบบเป็นอะไรแบบ อะไรอะช็อกโกแลตราสเบอร์รี่อุ้ยน่ากินอ่ะอันนี้ก็น่ากินอ่ะอันนี้ก็น่ากินทุกอย่างน่ากินไปหมดเลยทุกคนกลิ่นหอมมากหอมแบบหอมมากที่สุดอะหลังๆจากชิมคำแรก
เจ็ด
อืมน่ากินมาก
ได้
ความหอมคือแบบสุดๆทุกคนป้าเรามากินกันเล
ขอนี่ขอนี่
ยเอาอีกอือหือละมุนมากดูทำหน้าดูทำหน้า สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โรงแรมอะไรลูก Best Western Plus เราได้ gift voucher มาจำนวน ห้าร้อย บาทเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ห้าร้อย บาทเนี้ยเราจะกินอะไรกันบ้างไปดูกันเลยวันนี้น้องอันดามากินอะไรครับ
เช็ค
เค้กน้องอันดาจะกินเค้กใช่ไหมครับ
เช็ค
โอเค ก็สั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่ามาแล้วทุกคนน่ากินมากน่ากินไหมน้องอันดา
เช็ค
น่าไม่ใช่เค้กลูกอันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่าดูดูดูหอมมากเยอะอันนี้นะทุกคนดูสปาเกตตี้ควันขึ้นแบบนี้เลยเราจะเอามาให้น้องอันดากินทุกคนแล้วเราจะดูซิว่าอร่อยหรือเปล่าน่ากินไหมคะ
โลโล จาก
น่ากินหิวไหมคะ
เจ็ด
ทุกคนกลิ่นหอมมากหอมแบบหอมมากที่สุดอะหลังๆจากชิมคำแรก อืม อืมตะวันเป็นไงของบอกเหรอ หืม
ฟินจนตาย
ละมุน ละมุนแบบ
อ้าวพี่ตะวันเป็นไงบ้างครับ
ฟินมาก อือ
หนึ่งหนึ่งร้อยเต็ม infinity
เอ็น infinity อะ
อันดา
โอเคอันดามากอันดามากเดี๋ยวนาชิมเอาดูดูอันดาอันดาจะบอกว่าไงคะ เป็นไงคะเป็นไงอันดาเป็นไงอร่อยไหมคะ อร่อยมากทุกคนมันมีกลิ่นของ ซอสคาโบนาร่าที่แบบไม่เหมือนใครต้องมาลอง กิน อร่อยมากอันดาครับอันดาเป็นยังไงครับ ช่วยนะ
ชูยะ
อันดาลองชิมคำต่อไปค่ะ
ชูยะ อ่ะ
อือหือเป็นยังไงลูกอร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยไหมบอกสิอร่อยไหมเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมมัมมัมอีกไหมคะเยี่ยมไหมถ้าเยี่ยมบอกสุดยอดสุดยอดไหมคะอร่อยไหม
โดย
ชอบไหม
ชอบ
ชอบชอบแบบไหน ชอบมากเลยเหรออันน่าอร่อยไหมคะทุกคนตอนนี้พิซซ่ามาแล้ว นี่อันดับแรกเรา พิซซ่าแบบ หอม หอมมากนะลองตะวันลองดมหอมแล้วดูมันเหมือนมีไข่ป่ะหรือว่าชีสหรืออะไรสักอย่างอะ
ก้อนยักษ์
ก้อนยักษ์อะทุกคนดูดิมันแบบน่ากินมาก
ได้
ความหอมคือแบบสุดๆทุกคนป้าเรามากินกันเล
ขอนี่ขอนี่
ย อ้าวเฮ้ยอันดาอันนี้คือชีส โอ้ยทุกคนชีสยืด ของอันดาชีสยืดเตรียมกินเลยนะมันร้อนนะเป่ากันนะคะเป่ากันนะคะ นี่หน้าตาหน้าตาดูชัดๆทุกคนคืออร่อยมากเลยนะจะบอกให้ เดี๋ยวเอาอันนี้อันดาจะกินชีสยืดแล้วนะทุกคนเดี๋ยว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 หุยเป็นยังไงเป็นยังไงลูกเป็นยังไงครับ
มา
อร่อยไหมอร่อยไหมครับอันดา อร่อยไหมคะอร่อยไหมอันดาอันดาเป็นยังไงลูกอร่อยไหม อร่อยเป็นยังไง เยี่ยมไหมสุดยอดไหมคะถ้าสุดยอดบอกสุดยอดเลยลูกสุดยอดไหมคะ ต่อไปแม่จะชิมพิซซ่าให้ดูนะทุกคนคือพิซซ่าคือแบบละมุนมากเหมือนมีไข่แดงหรืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแบบ อือหือ ร้อน อืม มันมากอ่ะไม่รู้ว่าอร่อยมากหอมอืม
น่าจะชีสอ่ะ
ละมุนอ่ะทุกคน อร่อยอ่ะอร่อยมากบอกเลยชีสอร่อยมาก
ในโลกเหรอ
อืมสุดๆทุกคนจะบอกว่าพิซซ่าอร่อยมากคือแบบเหมือนพิซซ่าเตาถ่านนะแต่ไม่ใช่เตาถ่านเป็นเตาอบแต่เขาบอกว่าแป้งเนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือนพิซซ่าเตาถ่านแต่เป็นแป้งที่นำเข้าจากประเทศอิตาลีโดยตรงนั่งกินอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ที่ไหนนะบางเขนเหรอ เวสเทิร์นแต่ได้กินแป้งอิตาลีนะจ๊ะ ดูคนจะกินดูคนจะกินดูคนจะกินอุ้ย มาแล้วอยากกินอันไหนอันนี้สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับ
อันนี้
อันนี้อ่านว่าอะไรอันนี้มันจะ red violet violet cake อะไรไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออกเหมือนกันไม่รู้ว่าแต่แม่ว่าน้องตะวันชอบกินนะ
คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้สตรอเบอรี่ชีสเค้กอะไรนะ crumble ชีสเค้กก็มาแล้วนะทุกคนบุยน่ากินมากเลยนะดู
อยากจับกินนิ้ว
น่ากินไหมคะ เอามาเรามากินกันเอาพี่วันเริ่มจากอะไรเนี่ย อะไรไม่รู้หนึ่งเวียนดาอันไหนอะดาอันไหนอันไหนเอาเข้าปากเลยเอาเข้าปากเป็นไงเป็นไงโอ้โห เป็นยังไงลูก <laughs> โอ้เอาอีกอร่อยไหมคะ อร่อยมากไหมอร่อยมากไหมคะ อร่อยมากไหมลูก หูตัวสั่นตัวงอเลยอร่อยมากแสดงว่ามันเป็นยังไงเนี่ยมันจะต้องออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดๆแน่เลยอ่ะเอาอีกเอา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 อีกอือหือละมุนมากดูทำหน้าดูทำหน้าไหนทำหน้าสิเป็นไงเป็นไงหลังจากกินสตรอเบอรี่ชีสเค้กแล้วเป็นไงชอบกินเค้กที่นี่มากเลยใส่เค้กเต็มๆเป็นไงลูกฟินไหมคะ
ทุกคนน้องอันดาชอบ เยี่ยม
ฟิน ฟินมากฟินมากไหมคะ ฟินมากไหมลูก <laughs> เยี่ยมไหมลูกเยี่ยมเอาอีกไหมเอาอีกอ่ะมัม เอา อร่อยชอบอันดามาสายเค้กนะเนี่ยอันดาชอบสายเค้กมากเลยอ่ะชอบเค้กที่นี่ตะวันชอบไหมคะ ชอบหวานละมุนไม่เปรี้ยว
สตรอเบอรี่จัมโบ้ชีสเค้กมั้ง
อือหืออันดากลัวหมด
เดี๋ยวตาจะตั้งชื่อให้มันว่าสตรอเบอรี่
อันดา นั่งลง
เอ่อ
กัมเบิล
จัมโบ้ชีสเค้ก
อืมสุดยอดไหมคะ สุดยอดสุดยอดทำยังไงลูกสุดยอด
สุดยอดมาก
สุดยอดทำอย่างนี้สุดยอดเยี่ยมไปเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> สรุปว่าวันนี้เราก็
ขอลาไปก่อน
ใช้ gift voucher ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ ห้าร้อยเนี่ยเราได้ ยังค่ะใจเย็นเราได้สปาเกตตี้หนึ่งแล้วก็พิซซ่าที่อร่อยมากหนึ่งแล้วก็อันนี้คือห้าร้อยแล้วเนาะที่เราจ่ายเพิ่มก็จะมีแค่ตัวนี้เองชีสเค้กเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่เป็นอะไรที่คุ้มมากนะทุกคนก็แล้วว่าอาหารที่โรงแรมเนี้ยเป็นอาหารที่ อร่อยมากแล้วเขาใส่ใจทุกรายละเอียดนะแล้วเหมาะกับเด็กๆด้วยบรรยากาศแล้วมีโต๊ะโต๊ะที่นั่งแบบเตี้ยๆแบบนี้อุ้ยฟินไหมคะฟิน
มาก
โอเคงั้นเราบอกให้เพื่อนๆมาที่นี่ตามเราไหมมาเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมติดตามน้องตะวันอันดาด้วยนะคะทุกครับเร็ว ทุกครับกินเค้กก่อนนะคะบ๊ายบาย